สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานา น้องๆวัยรุ่นที่มีใจรักในเกมกีฬาการตกปลา ทุกๆท่านนะครับ ผม Txy fishing teem ครับ
สวัสดีครับ ผมอำ Fishing Team นะครับ
สวัสดีครับ ผมลอก Fishing Team นะครับ
วันนี้เราก็พา มาตกปลาคลองธรรมชาติเช่นเคยนะครับ คลองนี้จะ อยู่ในเขตอำเภอบางเลนนะครับ สภาพหมายกันก่อนนะครับ สภาพหมายก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็ได้ลงบิดไปพักหนึ่งแล้วนะครับ ติดตามชมกันยาวๆเลยนะครับ ติดตามชมผลงานของพวกเราในวันนี้นะครับ ว่าจะได้ปลาเยอะน้อยขนาดไหน ไปรับชมกันเลยนะครับ
Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?
น้าลอกกับน้าอ่ำก็ ลงเป็นเหยื่อไส้เดือนข้างๆนะครับ เหยื่อไส้เดือนน้าลอกก็โดนปลาแล้วครับ มาดูครับปลาอะไรครับ สิบแล้ว ค ตกไส้เดือนนะครับ ดูไส้เดือน <laughs> หัวเลยครับนะนะ
มาแล้วครับนะนะแต้มแรกของเราในวันนี้นะครับ
บักนี้เฉพาะมันเห็นอะไร
ตะโกกครับ ตะโกกนะครับตะโกกไซส์งามๆเลยนะครับแต้มแรกของเราในวันนี้นะครับ
กินยัง กินเหยื่อกินเหยื่อยัง
กินเหยื่อไส้เดือนนะครับตกไส้เดือนนะครับ
หืม แต้มแรกมาอย่างสวยเลยนะครับ
ส่วนตะกร้อหน้าดินของเราก็ยังเงียบอยู่ครับยังไม่มีปลาเข้ากินนะครับ เหยื่อไส้เดือนมาอีกตัวแล้วนะครับโดยน้าอำครับ
ครับ อย่าใช่เดือนของเรานะครับสแยงครับสแยง
แต้มที่สามของเรานะครับนะนะนะครับเหยื่อไส้เดือนครับ ปลาขยงนะครับ
เหงาจังเลย
มาอีกแล้วครับนานะครับแต้มที่สี่ของเรานะครับปลาขยงครับ แต้มที่ห้าครับขยงเหมือนเดิมครับ เหยื่อไส้เดือนของเรานะครับ ส่วนหน้าดินของเราก็ยัง นิ่งอยู่ครับ
นะครับมาแล้วครับ กับปลาขยงครับ ลงไป ลงเบ็ดไปแป๊บเดียวครับ ซัดอีกแล้ว อือหือ มาแล้วครับ เต็มที่สองของตะกร้อหน้าดินนะครับ เป็นปลากระมังครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ ปลาเริ่มเข้าแล้วครับนะนะ ติดตามกันต่อเลยนะครับ ก็หน้าดินมาอีกตัวแล้วนะครับ ปลาขยงครับปลาขยงถล่มเลยครับตอนนี้ คิวนะครับ เป็นยี่สุกไซส์แว้นนะครับ
Okay. Yeah.
ไซส์สวยเลยครับตัวนี้
Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?
มาอีกแล้วครับนะนะ แต้มนี้เป็นปลาขยงนะครับ กินลำครับปลาขยงกินลำ
อย่าเล่นอย่าเล่น โอ้มึงนี่
อ๋อเหยื่อไส้เดือนของเรามาแล้วครับ
พี่อามีผลงานหรือบ่มื้อนี้
อ๋อ
ฮะ
แย่งเลย
ได้สู้จักตัวเลย
บอกว่าอย่าเล่นพูดพูดรู้เรื่องไหม มึงโดนไม้กูแน่ ขามันขาด
ก็ใส่เดือนลงไปมันหายเบิดอยู่เลย เพิ่งได้ตั้งการ์ดนะเด้ <laughs> ตีการโคได้คันเดียว ว้าย อายุส่งเข้าอยู่ ใส่
บ้า อย่าว่า มาแล้วครับ ว้า ขยงครับ
เบ็ดผมครับเบ็ดผม
อย่าว่า
ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงวันแล้วนะครับ พวกเราทีมงานก็จะทำการเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วนะครับ หลังจากได้ยี่สุกมาก็ปลาก็เงียบเลยนะครับ พวกเราก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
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 มาดูผลประกอบการปลารวมของเราในวันนี้ ได้เยอะได้น้อยขนาดไหนครับ มีตะโกกไซส์สวยๆหนึ่งตัว แล้วก็ยี่สก แล้วก็ขยงหลายตัวอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ก่อนกลับบ้านครับ ลองลงเบ็ดดูอีกจุดหนึ่งครับ ได้เพิ่มขึ้นมาอีกสองแต้มนะครับ ขึ้นมาเลยครับ ส แต้มเลยครับ จากการวัดโดยน้าอำ <laughs>